สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งการศึกษาพระวจนะพระเจ้าร่วมกันนะคะพี่น้อง ค่ะ ในช่วงนี้ข้าพเจ้าก็นำบทเรียนชุดใหม่เป็นชุดที่หก มาแบ่งปันให้กับพี่น้องได้เรียนรู้เพิ่มเติมความรู้จากพระวจนะในการดำเนินชีวิตประจำวันนะคะ ในที่ผ่านมาก็แบ่งปันไปแล้วห้าชุดถ้ากรณีที่พี่น้องอยากจะฟัง หรือสนใจก็เข้าไปดูได้ที่ YouTube ของคริสตจักรนะคะ Prakittikun Church Thai ค่ะก็จะมีหลากหลายที่นั่นด้วย และสำหรับบทเรียนชุดที่หกนี้ก็เป็นชุด ที่ชื่อว่าเราเป็นใครหมายถึงคริสเตียนเรานั้น เป็นใครมีคุณลักษณะอย่างไรตามที่พระพระคัมภีร์กล่าวถึงนะคะ ในที่ที่ผ่านมาก็แบ่งปันไปตอนที่หนึ่งแล้วนะคะพี่น้องในบทที่หนึ่งที่บอกว่าเราเป็นเกลือวันนี้เราจะเข้าสู่ช่วงที่สองหรือตอนที่สองของบทเรียนชุดที่หนึ่งให้เราอธิษฐานร่วมกันนะคะพี่น้อง สาธุการข้าแต่พระเจ้าพระบิดาขอบพระคุณพระองค์สำหรับ โอกาสและวันเวลาที่ได้มีโอกาสมาแบ่งปันพระวจนะพระเจ้าให้กับพี่น้องขอพระเจ้าอวยพรพระคำของพระองค์ให้เกิดผลเป็นที่ถวายสรรเสริญในพระนามอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ ขอบคุณพระเจ้าทุกสิ่งในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน พระคัมภีร์ใน บทเรียนบทที่หนึ่งเป็นพระคัมภีร์นำนะคะของบทที่หนึ่งที่บอกว่าเราเป็นเกลือ จากพระคัมภีร์บทที่ห้าข้อสิบสามบอกว่าท่านทั้งหลายเป็นเกลือแห่งโลกถ้าเกลือนั้นหมดรสเค็มไปแล้วจะทำให้เค็มกลับเค็มอีกอย่างไรได้แต่นั้นก็จะไม่เป็นประโยชน์อะไรมีแต่จะทิ้งเสียสำหรับคนเหยียบย่ำตอนที่หนึ่งนะคะก็มีสามประการด้วยกันได้แบ่งปันหนึ่งคือความสำคัญของ การเป็นเกลือการเป็นเกลือ ประการที่สองก็คือเกลือเป็นสิ่งที่ดีประการที่สามถ้าเกลือหมดรสเค็มหมดรสเค็ม ก็แบ่งปันไปแล้วนะคะ ก็ทบทวนให้ เข้าใจอีกครั้งหนึ่ง คำว่าเราเป็นเกลือหมายถึงว่าเราเป็นคริสเตียนที่มีคุณภาพชีวิต มีศักยภาพมีรสชาติมีคุณงามความดีที่อยู่ในตัวเรา โดยสิ่งเหล่านี้ถูกหยิบยื่นโดยพระเยซู ถ้าปราศจากพระเยซูนะคะสิ่งเหล่านี้ก็จะไม่มีในชีวิตคริสเตียนเรา ฉะนั้นการมีเกลือก็หมายถึงว่าการมีสิ่งที่ดีๆที่ พระเยซู หยิบยื่นให้กับเราประทานให้กับเราพระเยซูที่อยู่ในชีวิตของเรา ทำให้เราเป็นคริสเตียนที่มีศักยภาพมีรสชาติ เป็นคริสเตียนที่ มีอิทธิพล ต่อสังคมที่เราอยู่ไม่ว่าจะเป็น คนในครอบครัวของเรา ญาติพี่น้องของเราเพื่อนพ้องของเราหรือว่าแม้แต่สังคมที่เราอยู่นะคะพี่น้อง วันนี้เราจะมาเข้าสู่ ตอนที่สองของบทเรียนมีสามประการด้วยกันจะเป็นข้อที่สี่ข้อที่ห้าและข้อที่หกนะคะ ข้อที่สี่ข้อที่ห้าและข้อที่หก ข้อที่สี่ ข้อที่สี่นะคะ ด้วยว่าคนทั้งปวงจะต้องถูกเคล้าด้วยเกลือ ด้วยว่าคนทั้งปวงจะต้องถูกเคล้าด้วยเกลือ ในมาระโกบทที่เก้าข้อสี่สิบเก้าบอกว่าด้วยว่าคนทั้งปวงจะต้องถูกเคล้า ด้วยเกลือและชำระด้วยไฟ คำว่า ด้วยว่าคนทั้งปวงเนี่ยนะคะไม่ได้หมายถึงคริสเตียนเท่านั้น แต่ว่าหมายถึงคนทั่วโลก มนุษย์ทั่วโลก ทำไมพระคัมภีร์ถึงบอกว่า คนทั้งปวงจะต้องถูกเคล้าด้วยเกลือ คุณภาพ วัตถุประสงค์ของการใช้เกลือ คุณภาพของเกลือ พี่น้องอาจจะ รู้จักดีกว่าข้าพเจ้า คำว่าเคล้านี่หมายถึงคลุก นะคะคลุกทำให้ สิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่เน่าเหม็นหรือสิ่งที่ใช้การไม่ได้เนี่ยกลับมาใช้การได้อีกครั้งหนึ่ง อย่างเราเอาอาหารบางชนิดที่ เราอยากให้ทำได้ดีขึ้นเอามาเคล้าด้วยเกลือทำเป็นสิ่งที่ เกิดประโยชน์อีกในลักษณะของในการปรุงอาหาร ฉะนั้นคนทั้งปวงจะต้องถูกเคล้าด้วยเกลือเพราะอะไรคะ จริงๆแล้วพระคัมภีร์ก็กล่าวถึงเราก็รู้นะคะว่ามนุษย์เราทุกคน เป็นคนผิดบาป เป็นคนผิดบาป พระคัมภีร์เปรียบชีวิตของมนุษย์เราทั้งหลายเปรียบเหมือนเศษผ้าขี้ริ้ว หมายถึงว่าชีวิตเราไม่มีคุณค่าอะไรเลยถ้าปราศจากพระเยซูแม้แต่เราที่ได้อ้างชื่อตัวเองว่าเป็นคริสเตียน แต่ถ้าเราเป็นคริสเตียนแต่เราไม่ได้สำแดงชีวิตคริสเตียนโดยมีพระเยซูคริสต์ในชีวิตของเราก็เปล่าประโยชน์ อันนี้พูดถึงว่าคนทั้งปวง มนุษย์ทั่วโลกจำเป็นต้องถูกเคล้าด้วยเกลือหมายถึงว่า ความไม่ดี ความเน่าเหม็น ความชั่วช้าสกปรกของมนุษย์บนโลกนี้ต้องได้รับการเคล้าด้วยเกลือหมายถึงว่าต้องมี การเพิ่มรสชาติการปรับปรุงรสชาติชีวิต โดยพระเยซู พี่น้องที่รัก ก็บอกพี่น้องไปแล้วว่าพระเยซูประทาน ศักยภาพของชีวิตศักยภาพหรือว่าคุณงามความดีของพระองค์ให้กับเราทั้งหลาย ฉะนั้นมนุษย์จำเป็นต้องมีพระเยซูพี่น้องต้องได้รับการ ปรับปรุงชีวิตต้องได้รับการแก้ไขชีวิตต้องได้รับการพัฒนาชีวิตต้องได้รับการ มีคุณธรรมคุณธรรมคุณธรรมในชีวิตโดยพระเยซู เพราะว่าชีวิตเราทั้งหลายจะดีได้แม้แต่เราเป็นคริสเตียนทุกวันนี้ ถ้าเราดีได้ทุกวันนี้เรามีศักยภาพและมีสิ่งที่ดีเพราะเรามีพระเยซู ฉะนั้นคนทั่วโลกซึ่งเป็นโลกแห่งความชั่วช้า อาธรรมอะไรต่างๆที่เรากล่าวถึงมนุษย์บนโลกนี้ จิตใจมนุษย์ก็ชั่วช้าพระคัมภีร์ก็พูดถึง เราจำเป็นต้องถูกเคล้าด้วยเกลือ หมายถึงว่าเราต้องมีพระเยซู เข้ามาในชีวิตของ คนทั้งปวงเหล่านั้น ชีวิตของคนเหล่านั้นตามพระคัมภีร์ว่าจึงจะเป็นชีวิตที่มีคุณภาพชีวิตในสายพระเนตรของพระเจ้า และพระคัมภีร์ก็บอกว่า แล้วชำระด้วยไฟ ถูกเคล้าด้วยเกลือแล้วชำระด้วยไฟ ไฟ อาจจะหมายถึงหลายอย่างในพระคัมภีร์พูดถึง หมายถึง พระวจนะ พระวิญญาณบริสุทธิ์ จำเป็นพี่น้องที่รัก ต้องได้รับการชำระด้วยไฟเผาไหม้ ชีวิตเราทั้งหลาย ต้องได้รับการชำระเช่นเดียวกัน ทุกวันนี้ ในการดำเนินชีวิตของคริสเตียนเรานะคะพี่น้อง ไม่เพียงแต่ว่าเรา เราได้ผ่านการเคล้าด้วยเกลือมาแล้ว ในขณะเดียวกันนั้นเราเราก็ต้องรับการชำระ ในสิ่งที่ชั่วสิ่งที่เป็นมลทิน สิ่งที่ไม่ดีในชีวิตของเรา พระคัมภีร์ในตอนนี้ก็แนะนำให้คนทั้งปวง ที่ยังไม่ได้รู้จักพระเจ้านะคะ ทั่วโลกนี้ให้รู้ว่า คนเหล่านั้นจำต้องถูกเคล้าด้วยเกลือและชำระด้วยไฟ เป็นสิ่งที่ พระเจ้าอยากจะให้เราทั้งหลายที่เป็นคริสเตียนได้รู้ว่า เกลือที่เรามีพระเยซูเปรียบเหมือนสิ่งที่มีคุณค่าในชีวิตของเรานั้น มีอิทธิพลต่อโลก และพระองค์ไม่เพียงแต่ว่า เราเองเป็นเกลือเท่านั้น แต่พระเจ้าก็ยังปรารถนาที่จะให้คนทั่วโลกนั้นได้รับการเคล้าด้วยเกลือและชำระด้วยไฟเหมือนที่พวกเราทั้งหลายที่เป็นคริสเตียน ได้ผ่านสิ่งเหล่านี้มาแล้วนะคะพี่น้อง เรามาประการที่ห้าท่านทั้งหลาย จงมีเกลือ ในตัว อันนี้ก็พูดถึงพระคัมภีร์ในตัวนี้ก็คือในมาระโกบทที่เก้า ข้อที่ ห้าสิบ เมื่อกี้นี้ในมาระโกบทที่เก้าข้อสี่สิบเก้านะคะ ประการที่สิบประการที่ห้าก็คือมาระโกบทที่เก้าข้อห้าสิบท่านทั้งหลายจงมีเกลือในตัวและจงอยู่อย่างสงบสุขสามัคคีธรรมซึ่งกันและกันท่านทั้งหลายจงมีเกลือในตัว คำว่า จงนี่หมายถึงว่าเป็นคำสั่งเลยเนาะ สิ่งที่พระเยซูคริสต์ต้องการให้เราทั้งหลายที่เป็นคริสเตียนนั้นจงมีเกลือในตัวหมายความว่า เราจะต้องรักษา คุณภาพชีวิตที่เรามีในพระเยซูหรือพระเยซูหยิบยื่นให้เรานั้นไว้ให้ดี ท่านทั้งหลายจงมีเกลือในตัวหมายความว่าเราพร้อมเสมอ ในสิ่งที่พระเยซูให้เรามีเป็นคริสเตียนที่มีคุณภาพชีวิตเป็นคริสเตียนที่มีรสชาติเป็นคริสเตียนที่มีศักยภาพมีคุณงามความดีเต็มเปี่ยมในตัว และจะสำแดงออกได้ด้วยวิธีไหน และจงอยู่สงบสุข สามัคคีธรรมกันและกันจงอยู่สงบสุข คริสเตียนที่มีเกลือในตัวที่มีพระเยซูมีคุณภาพชีวิตอย่างพระเยซูในตัว จะต้องเป็นคริสเตียนที่รักสงบ เป็นคริสเตียนที่รักความสงบ ไม่สร้างความแตกแยก ไม่สร้างความวุ่นวายไม่สร้างความ เรื่องราว ใน ในชีวิตประจำวัน เป็นคริสเตียนที่ไม่ชอบไปเอาเรื่องเอาราวคนอื่นยกตัวอย่างเป็นคริสเตียนที่ไม่ชอบว่าคนอื่นหรือไปสร้างความแตกแยกหรือไปทำอะไรให้คนอื่นที่ไม่เกิดความสงบสุขในท่ามกลางครอบครัว ถ้าเราอยู่ในครอบครัวเราเป็นคริสเตียนที่ไม่ได้สร้างความสงบสุข เราก็ไม่ใช่เป็นเกลือนะพี่น้องที่มีคุณภาพ ถ้าเราเป็นคริสเตียนที่อยู่ในท่ามกลางที่ทำงานของเรา ถ้าเราเองนะคะไม่ได้สำแดง ความสงบสุขเป็นคริสเตียนที่รักสงบ เข้ากับทุกคนได้ เราก็ไม่ใช่เป็นเกลือที่ดี คือเกลือหมดรสเค็มเหมือนพระคัมภีร์พูดถึงเป็นเกลือแต่หมดรสเค็ม และคริสเตียนที่อยู่ในสังคม สังคมเราอยู่ ในท่ามกลางคนไม่เป็นคริสเตียนมากมายถ้าเราเป็นคริสเตียนไม่รักสงบไปสร้างเรื่องวุ่นวายก่อความวุ่นวายในท่ามกลางสังคมที่เราอยู่พี่น้องที่รัก ก็บอกได้เลยว่า เราไม่ใช่เป็นคริสเตียน ที่ มีความเค็มของเกลือในตัวเหมือนตอนที่หนึ่งเราเรียนแล้ว เกลือหมดรสเค็มเกลือก็คือเกลือแต่ถ้าหมดรสเค็มคือใช้การไม่ได้เป็นคริสเตียนที่ใช้การไม่ได้ และบอกว่าสามัคคีซึ่งกันและกัน คริสเตียนที่มีเกลือจะเป็นคริสเตียนที่รัก ความสามัคคีธรรมในท่ามกลางเพื่อนพ้อง มีคริสเตียนหลายคนไม่ค่อยจะเข้ากับคนอื่น ไม่ค่อยอยากจะมีความสามัคคีธรรมคนอื่นคือเข้าคนอื่นไม่ได้ เป็นตัวของตัวเองเป็นตัวเองแบบนี้ไม่เข้าใคร เป็นคริสเตียนที่ชอบอยู่สันโดษจริงๆแล้วคริสเตียน อืม เราไม่ใช่เป็นบุคคลที่ควรจะอยู่สันโดษนะพี่น้องคือชอบอยู่คนเดียวไม่สนใจใครไม่เอาใจใส่คนอื่นไม่แบบไม่อยากยุ่งกับคนอื่นคือก็มันหมายความว่าเราไปยุ่งเรื่องเราไม่ใช่ก็หมายว่าอย่างน้อยให้เรามีสามัคคีธรรมในครอบครัวของเราในท่ามกลาง พี่น้องของเรา เพื่อนพ้องของเรา และก็ในคริสตจักรด้วยนะพี่น้องและในสังคมให้เขาเห็นว่าโอ้คนนี้ไปที่ไหนก็สงบสุขไปที่ไหนก็ เข้ากับคนอื่นได้เนาะเป็นคนที่มีปัญหาคริสเตียนหลายคนมีปัญหาในสังคม คริสเตียนหลายคนทำตัวให้เป็นปัญหาในสังคมในคริสตจักรก็ดีในท่ามกลาง ครอบครัวก็ดีหรือญาติพี่น้องพี่น้องถ้าเป็นเช่นนั้นนะ บอกได้เลยว่าท่านอาจจะเรียกว่าเป็นคริสเตียนหรือเป็นเกลือแต่ว่าเกลือนั้นหมดรสเค็มก็เป็น พระคัมภีร์บอกว่าใช้การไม่ได้เป็นคริสเตียนที่ใช้การไม่ได้ฉะนั้นในประการที่ห้าถึงบอกเราว่าท่านทั้งหลายจงมีเกลือในตัวเห็นไหมนะครับพี่น้องเราต้องรักษาคุณภาพของอชีวิตที่เรามีในพระเยซูนั้นไว้ให้ดี ดูเอากันแล้วกันนะคะสำรวจดูชีวิตของเราว่าเราเป็นคริสเตียนประเภทไหน ถ้าพี่น้องฟังแล้วก็ถ้าหากว่าเราผิดพลาดอะไรเราก็แก้ไขปรับปรุงนะคะแก้ไขปรับปรุง มาถึงประการที่หกนะคะของตอนที่สอง หรือในบทที่หนึ่งนี้ชีวิต ต้องได้รับการปรุงด้วยเกลือเออชีวิตต้องได้รับการปรุงด้วยเกลือ ในโคโลสีบทที่สี่ข้อห้าถึงหก อ่านข้อห้าหกเลยนะคะจงปฏิบัติกับคนภายนอกด้วยใช้สติปัญญาโดยฉวยโอกาส จงให้วาจาของท่าน ประกอบด้วยเมตตาคุณเสมอปรุงด้วยเกลือให้มีรสเพื่อจะให้ จะได้ให้รู้จักตอบให้จุใจแก่ทุกคน จงปฏิบัติในพระคัมภีร์โคโลสีบทที่สี่ข้อที่ห้าถึงข้อที่หกนี้บอกว่าชีวิตคริสเตียน จำที่เราบอกว่าเรามีรสชาติและเป็นคุณภาพชีวิตมีศักยภาพนี้ จำเป็นต้องได้รับการ แก้ไขปรุงแต่งชีวิตในแต่ละวันแต่ละวันโดยเฉพาะแล้ว ในท่าทีของเราในการปฏิบัติต่อคนภายนอก ภายนอกนี่หมายว่าคนที่ไม่ใช่เป็นคริสเตียน ในสังคมที่เราอยู่อย่างพระคัมภีร์ว่าท่านทั้งหลายเป็นเกลือแห่งโลก เป็นเกลือแห่งโลกในสังคมที่เราอยู่เหมือนที่ข้าพเจ้าบอกพี่น้องแหละทุกวันนี้สังคมเราไม่ได้แคบนะพี่น้อง ตัวเราสื่อสารผ่านสื่อสารต่างๆที่เรามีใช้กัน ในปัจจุบันไม่ว่าจะผ่านทาง Facebook ไลน์ หรือว่าอะไรก็ต่างๆที่เราทำออกไปพี่น้องนั่นก็สื่อถึงชีวิตเราแต่ละคนว่าให้คนอื่นเห็นว่าเราเป็นเกลือหรือเป็นเกลือที่มีรสเค็มหรือเกลือที่หมดรสเค็มใช้การไม่ได้ ฉะนั้นบอกว่าจงปฏิบัติกับคนภายนอกด้วยใช้สติปัญญาเมื่อเราอยู่ในท่ามกลางคนที่ไม่รู้จักพระเจ้าเนี่ยพี่น้องเราต้องใช้สติปัญญา อย่างคนที่มีคุณภาพชีวิตและศักยภาพที่พระเยซูให้กับเรานะใช้สติปัญญา เพราะว่าเราต้องเผชิญกับหลายๆสิ่ง ในท่ามกลางสังคม เราต้องมีสติปัญญาคนที่มีสติปัญญา มาจากพระเจ้าในการแก้ไขปัญหาอะไรต่างๆในชีวิตเราเป็นคนที่ ได้ปัญญามาจากพระเจ้าพระเยซูทรงเป็นปัญญาเรานะพี่น้องพระเจ้าทรงเป็นปัญญาพระองค์ประทานสติปัญญาให้กับเราฉะนั้นเวลาเราอยู่ในท่ามกลางสังคมเรื่องต่างๆเราต้องใช้สติปัญญาให้ดีที่สุดในการที่จะมีท่าทีคือการปฏิบัติท่าทีของเราต่อสังคม ให้พินิจพิจารณาว่าอะไรควรและอะไรไม่ควร การไปการมาการกินการดื่ม ต้อง ระมัดระวังให้มากนะพี่น้อง ระมัดระวังให้มากโดยฉวยโอกาสหมายความว่า ภาคปฏิบัติของเราที่เราสำแดงออกนั้นเป็นโอกาสที่เราจะประกาศพระเยซูให้คนอื่นได้รู้จักพระองค์ผ่านการกระทำ พี่น้องทราบไหมคะว่าคนไม่ได้รู้จักพระเยซูโดยตรงหรอก แต่เขาจะรู้จักพระเยซูผ่านทางชีวิตของเรา เขาจะดูแบบอย่างเรา เหมือนที่ เรียนไปแล้วในบทที่หนึ่งหลายคนในตอนที่หนึ่ง หลายคนสะดุดคริสเตียนสะดุดพระเยซูไม่เชื่อพระเยซูไม่เอาพระเจ้าเพราะสะดุดคริสเตียนก็เรื่องเขาอยากสะดุดเนาะแต่อย่าให้คนนั้นมาสะดุดเรา เพราะว่าเราอ้างตัวว่าเราเป็นคริสเตียนแต่ว่าเราไม่ได้ประพฤติเป็นเป็นคริสเตียนฉะนั้นพระคัมภีร์บอกว่าให้ฉวยโอกาสหมายว่าการภาคปฏิบัติของเราในชีวิตประจำวันนั้นจะเป็นโอกาสที่เราจะสำแดงพระเยซูคริสต์ให้เขาเห็นเป็นการประกาศไปในตัวการกระทำก็ดังกว่าคำพูดนะพี่น้องสุภาษิตก็ว่าเช่นนั้น ในข้อที่หกบอกว่าจงให้วาจาของท่านประกอบด้วยเมตตาคุณเสมออืมวาจาอันนี้สำคัญนะพี่น้อง สุภาษิตถ้าไปอ่านสุภาษิตก็จะพูดถึงเรื่องคำพูดวาจาเยอะ วาจาเป็นสิ่งที่เราใช้ในชีวิตประจำวันการเป็นคริสเตียนเนี่ยนะคะให้ระมัดระวังเรื่องคำพูด ให้ระมัดระวังเรื่องคำพูด เราจะเห็นว่าคำพูดนี้มีส่วนสำคัญต่อ การไปอยู่ในชีวิตของเราบางครั้งนะคะ เราเป็นคริสเตียน เรา อ่าออกจะว่าอยู่เสมอว่า เราเป็นคนที่พูดไม่เพราะเออแต่ข้างในใจดีฉันปากแข็งฉันพูดไม่เพราะฉันเป็นคนพูดโผงผางฉันเป็นคนที่ อ่าพูดออกไปอย่างนั้นแหละ แต่ในใจลึกๆนั้น ไม่มีอะไรไม่ใช่นะพี่น้องพระคัมภีร์บอกว่ามนุษย์พูดอะไรก็เอามาจากภายใน อาจจะดูไม่มีอะไรแต่ว่าจิตวิญญาณลึกๆอาจจะมีความ ไม่ดีมากมายและคำพูดออกมา คำพูดคำด่าคำอะไรต่างๆในสังคม พูดจาไม่เพราะพูดเสียดสีนินทาว่าร้ายอะไรกันตัวอย่าง วาจาแหละพี่น้องที่ใช้ในชีวิตประจำวันพี่น้องลองไปคิดดูว่าพี่น้องใช้คำพูดเรื่องอะไรบ้าง แต่ว่าคริสเตียนที่มีเกลือวาจาที่พูดออกมาต้องประกอบด้วยเมตตาคุณ มีความเมตตาเยี่ยมพระเยซู จิตใจสำแดงความรักความเมตตาต่อคนเหล่านั้นต่อว่าเขาอยากเขาเกลียดเราคือเขาไม่พอใจเราเขาอาจจะด่าเราว่าเราแต่ให้เรามีเมตตาคุณต่อคนเหล่านั้นเหมือนที่พระเยซูมีใจเมตตากับคนทั้งปวง เพราะว่าพระเยซูไม่ได้มองข้างนอกแต่พระองค์มองข้างในและมีจิตใจเมตตา ให้ประกอบด้วยเมตตาคุณเสมอเสมอตลอดนะพี่น้อง ในชีวิตประจำวันของเรา ปรุงด้วยเกลือให้มีรส ถ้าหากว่าเราสำรวจดูว่าชีวิตของเรา เริ่มจะ แย่ลง ต้องดูตัวเองนะพี่น้องสำรวจดูตัวเองนะ เหมือนที่เป็นบอกให้เรามองตัวเองในกระจก และดูว่าฝ่ายจิตวิญญาณเราเป็นอย่างไรในชีวิตประจำวันเรามีท่าทีอย่างไรในครอบครัว ในพี่น้องของเราในคริสตจักรหรือท่ามกลางสังคมที่เราอยู่ ท่าทีปฏิบัติวาจาใจของเราในการกระทำทุกวันเป็นอย่างไรให้เราสำรวจตัวเองนะพี่น้อง ถ้าหากว่าจุดไหนเป็นจุดบกพร่อง ให้เราปรุงแก้ไข เออเพิ่มรสชาติ เพิ่มคุณธรรมของพระเจ้าเข้าไปเพิ่มความเข้าใจในพระวจนะและปรุงแต่งชีวิตเราให้เป็นชีวิตที่มีรสชาติอยู่เสมอ ความบกพร่องในชีวิตของมนุษย์เรา เป็นเรื่องธรรมดานะพี่น้อง ความบกพร่องความผิดบาปการหลง กระทำผิดวาจาใจบางทีเราไม่ได้ตั้งใจหรอกพี่น้องแต่เมื่อเราหลุดออกไปในสิ่งที่ไม่ควรทำอันนี้ก็เกิดขึ้นกับตัวข้าพเจ้าเองบางครั้งก็หลุดด้วยคำพูดท่าทีอารมณ์ แต่ว่าเมื่อรู้สึกตัวว่าตัวเองทำไม่ดีแสดงว่า ไม่น่าจะทำแบบนี้เนาะเรามีจิตสำนึกเพราะอะไรคะเพราะพระเยซูอยู่กับเราแล้วก็เราก็รู้สึกเสียใจแล้วก็ไปอาจจะไปขอโทษหรืออะไรแล้วแต่แล้วเราก็แก้ไขว่าครั้งต่อไปเราจะต้องระมัดระวังมากกว่านี้ ในชีวิตประจำวันของเรานะคะพี่น้องพระเจ้าต้องการให้เราปรุงด้วยเกลือที่มีรส ปรุงทุกวันแก้ไขชีวิตทุกวันปรับปรุงชีวิตตัวเองทุกวันนะคะเพื่อท่านจะได้รู้จักตอบให้จุใจแก่ทุกคน พี่น้องที่รัก เมื่อเราเป็นคริสเตียน พระเจ้าจะใช้ชีวิตของเราให้มีอิทธิพลต่อสังคมที่เราอยู่ เมื่อเราเป็นคริสเตียนเป็นคนของพระเจ้าเมื่อเรามีพระเยซูเหมือนกับเรามีเกลือ ที่มีความเค็ม มีอิทธิพลมีรสชาติ และมีศักยภาพของชีวิตที่พระเยซูประทานเราต้องเป็นบุคคลที่มีอิทธิพลต่อสังคม ในท่ามกลางวิกฤตต่างๆเราจะมีปัญญาจากพระเจ้าในการกล่าวแก้ในการกล่าวแก้ในการแก้ไข ตอบคนด้วยปัญญาอะไรพระเจ้าจะประทานสติปัญญา ให้กับเรานะพี่น้องจริงๆจริงๆฉะนั้น อยากจะหนุนใจพี่น้องนะคะว่าให้เรามีชีวิตคริสเตียนที่ ปรุงด้วยเกลือทุกๆวันอีกไหมนะคะพี่น้อง ฉะนั้นสำหรับตอนที่สองของบทเรียนบทที่หนึ่งก็คือ จะต้องถูกคนทั้งด้วยว่าคนทั้งปวงจะต้องถูกเคล้าด้วยเกลือและชำระด้วยไฟ ท่านทั้งหลายจงมีเกลือในตัวประการที่ห้าและประการที่หก ชีวิตต้องได้รับการปรุง ด้วยเกลือให้มีรสชาติ เอเมนนะคะ ลองมาพิจารณาดูชีวิตของเราจากบทเรียนบทที่หนึ่งนี้เรามีอะไรบกพร่อง เรามีอะไรควรแก้ไขเราก็อธิษฐานต่อพระเจ้าขอพระองค์ยกโทษเรานะคะพี่น้องและให้เราได้เป็นคริสเตียนที่เป็นเกลือที่มีความเค็มอยู่ตลอดอย่าให้เราเป็น เกลือที่หมดรสชาติและไม่เค็มอีกทั้งที่บอกว่าเป็นเกลือ อย่างที่พระคำของพระเจ้าเราขอพระเจ้าช่วยเรานะคะพี่น้องให้บทเรียนนี้สอนใจเราทุกๆคนเราอธิษฐานด้วยกันนะคะขอบคุณพระเจ้า พระบิดาที่รักขอบคุณพระองค์สำหรับบทเรียนนี้อีกครั้งหนึ่งขอพระเจ้า แก้ไขปรับปรุงมีสิ่งใดที่บกพร่องในชีวิตประจำวันขอพระเจ้ายกโทษอภัยด้วยลูกอธิษฐานต่อพระเจ้าและมอบบทเรียนไว้กับพระองค์อีกครั้งหนึ่งขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน ค่ะพี่น้อง เราจะพบกันในบทที่สองของบทเรียนชุดนี้นะคะสำหรับวันนี้ก็จะลาพี่น้องไปแค่นี้ก่อนนะคะขอพระเจ้าอวยพรค่ะสวัสดีค่ะ